โง่วันนี้จะเบิ่งเด็ดดี โอ้เป็น บวชวันนี้แล้วเก็บเงินหมดแล้ว
วัดเอาวัด
เอาวันนี้กันสิ
มา
ได้เวลาแล้วนะคะ
ไปเนี้ยไปเนี้ย
เอาก็ได้ดอก
โอ้ย ได้เวลาแล้วอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
เอาไม่เอาเลย ไปให้ยายจำนี่
ยายจับคนแล้วก็ได้หรอก
ชยันโตโพธิยามุเล
ได้เวลาแล้วนะคะ ยกบ้านใหม่
เอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุจยมังกะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเก พระพุทธานัง
มีทั้งซ้อนทั้งใส่
ปะโม ติตุนะปะตังสุมังคารังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุเมธังธรรมจาริสุปปาตินังกายกรรมังวาจากรรมัง ปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวานรพันตเท ปะทักขิเน จยันโตโพธิยามุเล กายานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโห
เอาบันไดน้ำมาให้เราขึ้นมัดจะถือนะมัน
มังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโภคะเล เอเกตาภพุทธานังอังคาปัตโตปโมทาติสุนัง สุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโต ยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจาก
กัมมัง
ปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเต
ปะทัก
ขินาปทักขินานิกัจจวาล
พัน
ตาเท ปทักขิเนชยันโตโพธิยามุเล
กัสสยานังนัน
กโนเอวังตวัง
วิชโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปะตวิโภคะเลอภิเสเกสาปะพุทธานังอาคาปะโตปะโมทาติสุนัง
คนดีมา
ตังสุมังคลังสุปปาตังสุจิตังสุขโนสุมุตุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทักขินังปะทากินังมโนกัมมังปณิ ทิเตปะทากินาปะทากินานิกัตตวะนลปันตเต ปะทักขิเต ปะปะกานิวาลนาปริตัสสนุปเวนะอันตวาเตสังอุปัตเวนะกตยปะพุตานังปะปะกานิวาลนาปริตัสสนุปเวนะอันตวาเตสังอุปัตเวนะกตยปะพุตานังปะปะกานิวาลนาปริตัสสนุปเวนะอันตวาเตสังอุปัตเว
ไปน้ำมนต์ โคตรมาเลย
น้ำมนต์ ตัด
เอวังธัมมังโหตุพุทธธรรมะเทยะ
ทะเบียนรถเขานั่นน่ะ
สังยังพุทธสีมิรัตนะมหามงคล พระชัยโยสุขะธโมสุขะสังโฆเอวังรัตนังเอวังโหตุพุทธ เทยะเทยังโหตุ โอ้ยไม่มีทุนนี่พูดทำไม
ถึงแล้ว
เออ
ถึงแล้ว
ช่วงเร็วเราขี้ข้านอาบน้ำ
ลูกศิษย์ลูกพ่อเนาะ
เออขี้ร้อน
ในการ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
พระกำลังพระพรมน้ำมนต์ให้นะคะตอนนี้ ได้มาทำ พิธีนะคะปลูกบ้านใหม่
เป็นบุญเป็นกุศล
นะแม่นิ้งมาหลังนะ
มา
มา
มาเด้อมาเด้อ
มาเลย
มาน้ำมนต์ได้ครูบาเว้ยเฮ้ยทุเรศเดี๋ยวมันแหลงแล้วเด้อ
ทุเรศทุเรศลาวเด้อ
นะเรียกทั้งเลย
เละ
ทุเรศลาวแล้วก็ทุเดียวพร้อม
สาธุ
จ้า
ทุเดียวได้แบบนี้คู่โหผมมีเขาให้เขายากก็เดียว
สาธุ
เอาไปอันนี้เล่านะมันไว้แล้ว
โอ้โห
เลย
มันเย็น
มามุมนี้ดิ
เกือบแล้วก็เอาผม
เห็นปะ แป้งข้าข้าวแม่แค่นี้แป้งให้ลุงสี
เลยนะเอาผม มันรับกันละวิน เอาผมวันนี้เหมือนวิธีล่ะ
เป็นพิธีของสร้างแล้วบ้านนี้นะ
<laughs>
โอ้ยมันก็โอ้ยทำนั้นแล้ว
ทำพิธีนะคะตอนนี้ก็นะคะ รื้อนะคะรื้อแล้วก็จะสร้างใหม่ นี่ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะต่อไปก็เป็นการของงานช่าง
มีคน
ตรงนี้
เอาควักเข้ามา
เข้าไปแล้ว
ลงแล้วเชื่อบ่ล่ะเชื่อบ่ล่ะ
สำหรับวันนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
งามนอนหลับ น้ำมัน